สวัสดีครับ วันนี้พามาชมสวนเช่นเคย ไม่ได้อัปเดตนานแล้วครับ ไหมทองสามสี ใบนี้จะแปลกๆ นี่จะเป็นลายเต็ม นี่รอยแมงจีนูนมากัดกินแทะใบ มีสองหน่อครับ ขุดไปแล้วหน่อหนึ่ง ลูกค้าจองไปแล้วครับ ใครสนใจจองหน่อนี้ได้นะครับ ราคาไม่แพงมาก ลายลงก้าน ที่ขุดไปเป็นหน่อพี่ต้นนี้ครับ จะมีหน่อติดสามหน่อครับ ที่ผมขุดไปนะครับ หน่อนี้น่าจะมีหน่อติดด้วยเลยครับ นี่หลังจากที่ปรับปรุงสวนเรียบร้อย ก็จะประมาณนี้ ยังไม่เสร็จดีนะครับ พามาชม เอ่อ อะไรนะ ลายประกัด ดูความละเอียดครับ นี่ดูหลังไปชมหลังไปละเอียดยิบ มีหน่อนะครับ หนึ่งหน่อพามาชมต้นไหมทองอีกต้น ลูกค้าจองไว้แล้วนะครับ ต้นนี้ สวยมากครับ เขียวสลับกับเหลืองแดงครับ ลงตัวมาก ต้นนี้ก็เพิ่งขุดหน่อไปสองสามหน่อครับ Flower Banana เปิดราคาไม่แพงครับ เดี๋ยวพาไปชมหน่อ นี่ หน่อ แม่เมื่อกี้ ต้องใบแจ่มๆ พายุ อืม โดนแดด เผาไป นี่ครับ แดด แรงเกิน ลืมเก็บครับ จะมีต้นนี้พายุจัดๆ ก็ใบจะช้ำๆแดดหน่อย ใครสนใจทักมาได้ครับ โดนแดดดิมกัน ก็ไหมทอง ต้นเล็กครับ ไหมทองประกายดาว ช้างเราก็มีครับ ยังไม่ ประมาณห้าหกเดือนครับ ต้นนี้เพาะจากไข่ มีหน่อเยอะแล้ว ยังไม่เคยขุดเลยครับช้าง ก็ด่างทุกใบครับ แต่ใบสุดท้ายจะด่าง หน่อยๆ ไม่เยอะมาก ปลูก โมจิโต้นี่ ก็ยังไม่เสร็จดีครับ สวนจะรกๆหน่อย อันนี้คือ ลูก ไอ เอฟ บี เมื่อกี้ครับ เพิ่งชำครับ นี่เป็นลูก ไหมทองสามสีครับ รอชำส่งลูกค้าครับ นี่ ก็สวนก็ประมาณนี้ครับ นี่จะลายจะแปลกๆหน่อย ผมจะเก็บตั้งแม่ครับ แดงแป๊ดเลย ตอนแรกคิดว่าไหมทอง แต่ไม่น่าใช่ ดูหลังใบ ตั้งแม่นะครับต้นนี้ นี่ก็ต้นน้องไอ้ผักกัดหม้อครับ จะออกลายจะออกหลังใบก่อนนะครับ อืม แล้วค่อยๆมาหน้าใบ ก็จะโตหน่อยก็จะลายจะประมาณนี้ครับ ครับ สำหรับวันนี้ผมก็มีพามาชมประมาณนี้ครับ เดี๋ยววันหลังจะอัปเดตให้ชมใหม่ครับ สวัสดีครับ